หาสุริยา ซึ่งเพิ่นก็เปรียบเทียบเหมือนลูกชายเพิ่น เห็นบ่แต่มาเขาก็บ่ได้ผิดหวังเพราะลูกสาวเพิ่น ได้รับการอบรมสั่งสอนมาที่ดีเอาใจใส่พี่น้องต่างๆก็เหมือนว่าถึงจะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์หรือญาติธรรมที่มาก็ตามญาติเหล่านั้นเป็นญาติมาทางอาจารย์มหาสุริยา เห็นบ่พระเจ้าพระสงฆ์ที่มาในนามของมหาสุริยาเนี่ย และเอื้อยเพิ่นก็ต้อนรับดูแลทุกอย่างก็เหมือนว่าเป็นญาติก็เหมือนว่าเป็นญาติมหาสุริยาเหมือนกัน มาจากความดีในญาติโยมเห็นบ่ นี่มันบ่ต้องไปมันรับตาเขามันก็เห็นน่ะมองมันก็ฮู้ม่วนหมู่นี้ มองมึงแต่ก็สิ่งนี้มันเกิดบ่ใช่มีได้ง่ายๆม่วนหมู่นี้ ถ้าเฮาก็ในความภูมิใจของทุกคนไปในค่ำคืนนี้ ท่านอาจารย์มหาเพิ่นก็คงจะทำหน้าที่ของเพิ่นในความภูมิใจ ที่เพิ่นอยู่กับชาวบ้านเฮามานี่นานเหลือเกิน นั่นแหละในกระทุ่มเทให้ บ้านเฮา บ่น้อยคือกัน ในการสร้าง ต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นประโยชน์แก่วัดวาศาสนา หรือแก่ญาติแก่โยมต่างๆหมู่นี้ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นธรรมนั่นเพิ่นจะเอาความดีความตัวนี้เขามาใส่ให้เฮาเด้ ท่านเฮาเป็นญาติเป็นโยมต้องฟังซะก่อนพินิจพิจารณาเปิดใจให้กว้าง ม่วนหมู่นี้ แล้วเพิ่นก็สิพาไปในทางที่ถูกที่ควรนะมีเพิ่นก็มีทีมงานมีครูบาอาจารย์ปรึกษาหารือต่างๆม่วนหมู่นี้ล่ะญาติโยมกันไป แต่ในมื้อนี้เรามาฟังแล้วก็เอาไปคิดกันทุกคนเด้อ ชีวิตพวกเฮาทุกคนเด้ มันบ่มีทางที่กลับคืนไปหนุ่มหรอกผู้ใดก็ได้ ท่านคำอีสานเพิ่นสอนไว้เห็นบ่ นับบ่ไกลไปหน้าคือหัวเหือไกลจากท่า คือไก่ป่าไกลจากไกลบ้านขันถ่าต่อบ่มา คือสราความเฒ่าหนีไกลจากความหนุ่ม ความชรามอหุ่มบ่มีมื้อสิหนุ่มคืนนี้คือพวกหมู่เฮาเด้อพี่น้องญาติโยมตัวนี้เด้อ มามื้อนี้มาด้วยความดีความดีของท่านอาจารย์มหา ความดีของเอื้อยเพิ่นความดีของคุณยาย ดึงพวกหมู่เฮามาแล้วก็จะมารวมมาตุ่มมาโฮมกันไป ได้แสดงออกจะเป็นประเพณีก็ถูกต้องแต่ว่านั้นมีความดีจริงๆผู้สิบ่มาก็ได้แต่ว่าเฮาเห็นความนี่เคยไปมาหาสู่ นั้นความดีที่เกิดจากศีลธรรมนั่นคือความดีที่เกิดจากจิตใจที่มีความโอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อกัน นี่คือสังคมต้องการแบบนั้นให้ทุกท่านทุกคนภูมิใจตรงนี้ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ จะมาได้ว่ามุคุณมาเปิดธรรมะ ให้พระเพิ่น เทศนาอบรมสั่งให้พากันอดกันทนในการให้บำเพ็ญบุญกุศลมื้อนี้เป็น บุญบารมี ให้มันเป็นดอกไม้ธูปเทียน ถ้าเฮาคิดไปในทางบ่จบบ่งามก็เป็นการขออภัยขออโหสิกรรมคุณยายเพิ่นบุญกุศลทั้งมวลแต่เหตุที่ทำที่สร้างก็ให้เป็นปัจจัยส่งเสริมคุณยายให้ไปสูงยิ่ง สิ่งที่คุณยายได้สร้างบำเพ็ญบุญมาตลอดก็ให้เป็นปัจจัยส่งเสริมคุณยายไปยิ่งขึ้นไป เพิ่นสร้างเองก็ดีเราสร้างให้ก็ดีให้เป็นบุญ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นขอให้เป็นดอกไม้ธูปเทียน มาคารวะมากราบมาไหว้คุณยายผู้มีอายุคุณยายเป็นผู้มีวัยวุฒิคืออายุมาก คุณวุฒิเพิ่นอาจจะบ่สูงส่งคือพวกเฮาแต่วัยวุฒิท่านสูงส่งกว่าพวกเราเฮาควรกราบควรไหว้ควรเคารพควรยำเกรงไว้ก็บ่ถูกมันก็บ่ผิดดอกนะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงแล้ว พร้อมกับลมหายใจของคุณยายที่สร้างที่ทำไว้ให้ลูกให้หลานอีหยังก็สร้าง ได้ทำไว้แล้วได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้ว จบลงทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับลมหายใจของคุณยาย เฮาสิบ่มีอีกแล้วเหลือแต่ภาพถ่ายลายเส้นเหลือตั้งแต่ ฝีมือที่เพิ่นฝากไว้เฮาลูกหลานได้คิดได้ไต่ได้ตองเท่านั้นเอง ฉะนั้นนะฉะนั้นมันเบิดไปแล้วพี่น้องญาติโยมเท่านั้นไปมันไปแล้วมันบ่กลับคืนแล้ว ท่านขอให้ท่านทั้งหลายให้พากันโอปนยิโกน้อมสิ่งที่คุณยาย ทำไว้ สิ่งที่คุณยายเฮ็ดคุณยายสร้างคุณทำมาสิ่งที่ท่านเป็นแม่เราสิ่งที่เพิ่นเลี้ยงมาต่างเพื่อใครเพื่อลูก บัดนี้ หมดแล้วตรงนั้น เหลือแต่ลูกสิเฮ็ดต่อทำต่อบ่ให้เข้าใจตรงนั้นฉะนั้นเฮามีความรู้ลูกทุกคนหลานทุกคนเด้อ เรามีความรู้แต่ให้ใจเราสูงส่งด้วยคุณธรรมด้วยแต่มีแต่ความรู้ซื่อๆจิตใจต่ำบ่เอาได้แบบนั้นแต่มันจะเสียมันจะรักษาชื่อเสียงของคุณได้บ่ได้ เพิ่นอย่างเพิ่นคุกคีอยู่กับวัดวาศาสนาของความดีเพิ่นถึงเพิ่นจะบ่ร่ำรวยมากลูกหลานสิบ่ร่ำรวยแต่ใจเราพร้อมด้วยคุณธรรม นี่คือสิ่งที่ควรปรารถนาเป็นอย่างยิ่งญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นอาตมาจะได้เดินทางไป ต่างจังหวัด จะออกประมาณตี 4เพราะ อาจารย์สาครนิมนต์ก่อน เลย อาจารย์มหาเพิ่นนิมนต์ไปทีหลังก็รับปากแต่พุ่น ก็ถ้าอาจารย์มหาเพิ่น แจ้งไปก่อนนั้น ทั้งพุ่นเลื่อนได้ บัดนี้เพิ่นอาตมาก็เลยได้กำหนดมื้อให้เขา ก็ปรึกษากันมาแล้วก็ ตอนเช้าอาจารย์สาครโทรเข้ามาหาตอนบ่ายมหาเสียโทรเข้าไป ก็ทำให้ที่จริงวันนี้ต้อง ไปนอนอยู่วัดป่าภูมิงทอง แต่ว่าอาตมาได้ไป ขอคุยกันโอ้ยอาจารย์สาครว่าซั่นว่าทีนี้โยมแม่อาจารย์มหาเพิ่น ก็เบิดบุญเพื่อกันเพิ่นสิ้นไปแล้วว่าซั่นมันก็เลย อาจารย์มหานิมนต์มา สวด อภิธรรมให้ เมื่อวันที่ 1ยังมื้อแลงแล้วก็ให้โอวาทแก่ญาติโยมพี่น้องลูกหลานนำว่าซั่น ได้ว่าขอเลื่อนว่าเอาเป็นการเดินทางตอนเช้า ไปถึงตอนนั้นเพิ่นก็อนุญาต ซั่นในพุ่นก็เลยบ่เป็นหยังบัดก็เลยได้มาได้มื้อนี้คันเพิ่นบ่อนุญาตมื้อนี้ก็คือมาบ่ได้ เพราะว่าพระเฮานี่ถ้ารับแล้วต้องไปให้ได้จะไม่ให้เสีย เพราะพระเฮาต้องทำหน้าที่ตัวนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งเลยตัวนั้นก็เลยเพิ่นให้โอกาสบ่เป็นหยังดอกหลวงพ่อไป ทั้งพุ่นแต่ทั้งอาจารย์มหาก็ได้เพิ่นว่าต้องบอกตอนเช้าต้องมา หา ผมได้เพิ่นบอกนั่นเห็นบ่ญาติโยมทั้งพุ่นด้วยกันต้องมาได้หลวงพ่อนะ แต่มื้อนี้ต้องก็เลยว่าเอาล่ะต้องเดินทางตอนกลางคืนเอา ในช่วงนี้บ้านเมืองก็ ลดหย่อนผ่อน หนักลงไปแล้วเฮาก็ไปได้ ตี 4เฮาก็ออกไปในวันที่10กว่าตี 3 กว่าออกไป ไปถึงตรงนั้นก็สิประมาณสว่างไปทำพิธีตรงนั้นให้จบเสร็จแล้ว สันจังหันภัตกิจเสร็จแล้วก็จะได้กลับมา งานส่งสการคุณยายคือเก่ามื้ออื่น มันก็ผูกพันกันด้วยความดีอย่างที่กล่าวมาแล้ว สันติขออนุโมทนาน้ำญาติโยมทุกผู้ทุกคนเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้กำลังใจแก่ท่านอาจารย์มหาเพิ่นได้ให้เอื้อยเพิ่นให้น้องต่างๆทุกคนอย่างมื้ออื่นเฮาก็ได้มาอีกคือกันมาส่งสการคุณยายบ้านเฮาก็สามัคคีกันแบบนี้แหละ แม่นถ้าเฮานับถือเพิ่นเฮาก็มาได้ทุกคนนั่นแหละนับถืออาจารย์มหานับถือเอื้อยเพิ่นนับถือคุณยายเพิ่นเฮาก็มาได้อย่างบ่มีปัญหากันเราเป็นคนบ้านนี่คือสังคมร่มเย็นเป็นสุขศีลธรรม อยากให้เกิดจังซี่ล่ะอาตมาขอ อนุโมทนานำอีกครั้งหนึ่งลักษณะอาตมาให้โอวาทมาสมควรแก่เวลาจึงขอยุติเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ถวายปัจจัยโยมถวายสังฆทานถวาย กัณฑ์เทศน์ จตุปัจจัยยังกะรวมถวาย ก็จบไปด้วยดี พอ บุญมาวิสารโท วัด ป่าเทพนิมิตรบ้านเราใหญ่ มีโอวาทคำสั่งคำสอน เตรียมตัวถวายนะโยมเด้อผู้ไทเฮาผู้ ร่วมถวายนำสาธุนำเพิ่น
สาธุค่ะสาธุค่ะ หลั่งไหลมา
ปัจจัยไทยธรรม พอไปพอมาได้
อยู่ที่พระ
ผ้า
อันนี้ก็ได้ครับ
เพิ่น ก่อน ยามมา
แต่อยู่ยามนี้
สาธุ
เดี๋ยวมื้ออื่นถึงตอนเช้าบ่ได้อยู่นำแต่สิมาตอนสาย ตอนเที่ยง เอาให้หมู่เพิ่นต่อรถบัด
ครับ รูปต่อไปก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูอุดมวรานุวัตร วัด